สอนให้เขาเนี่ยนะเป็นคนดีเลย เราไม่คือเราก็สอนน่ะแต่ว่าระบบอันนี้เนี่ยนะจะทำให้คุณเป็นคนดียากไม่ได้เลยเพราะมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วตรงนี้คือความเลวคือความไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้ว เข้าใจไหมฉะนั้นไอ้วิธีการเนี่ยมันก็ไม่ดีเราไม่ได้เตรียมตัวลูกของเราว่าถ้าเขาเกิดปัญหาชีวิตเนี่ยนะเขาจะทำยังไงให้ทุกข์ของเขาน้อยแต่เรากำลังเนี่ยสร้างให้เขามีตัวตนที่ใหญ่อัดเข้าไปเนี่ยเนี่ยไอ้ X Factor ไอ้ Academy บ้าบออะไรต่ออะไรเอาไปไปไปอะไรต่ออะไรแล้วก็ให้เขาเด่นให้เขาดังเนี่ยเพื่อที่จะให้เขามีเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจตั้งแต่ตัวเล็กๆเรากำลังฆ่าลูกเนี่ยแต่เราไม่รู้เลยเข้าใจไหมแล้วพอเวลาลูกเราเนี่ยนะล้มทางอารมณ์เนี่ยเราไม่รู้จะทำยังไงเขาอยากจะได้ไอ้สมาร์ทโฟนเราไปซื้อให้ก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยากได้นู่นทำไม่ได้ก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะลั่นบ้านกระแทกบ้านอะไรต่ออะไรปิดประตูปังปังแล้วเราพ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องเอาเงินไปซื้ออะไรก็ตามที่ลูกต้องการอ่ะประเคนให้ประเคนให้ แล้วคุณคิดว่าสังคมอย่างนี้มันจะไปรอดเหรอ คุณคิดว่าสังคมอย่างนี้จะไปได้สักแค่ไหน มันเป็นสังคมที่ต้องบอกว่า self destruct ก็คือเป็นการเนี่ย ทำร้ายในตัวมันเองมันจะต้องล้มเพราะว่ามันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่มันเบี้ยวตั้งแต่ต้น เข้าใจไหมฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคุณจะต้องเอาแรงงานทั้งกายแรงงานสมองเนี่ยไปขาย ไปขายให้กับเจ้านายของคุณเนี่ยเนี่ยเข้าใจไหมเพื่อแลกกับเงินแล้วที่จริงตรงนี้โอ้โห แรงงานสมองมาไปขายได้ยังไง ร้อยหนึ่งที่คุณจ่ายนะคะไม่เกี่ยวกับดิฉันเลยนะคะมันเกี่ยวกับการเช่าห้องเข้าใจไหมเช่าห้องเนี่ยห้องนี้เนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่วันหนึ่งเจ็ดพันใช่ไหมสองวันเนี่ยนะหมื่นกว่าบาททั้งเนี่ยพนักงานอะไรเด้อนะนะคะแล้วค่าอาหารอะไรเนี่ยนี่คือร้อยหนึ่งของคุณไม่เกี่ยวกับดิฉัน นะคะส่วนของดิฉันก็คือ <laughs> ทำอาหารของดิฉันก็คือขายหนังสือเข้าใจไหมส่วนนั้นเกี่ยวกับดิฉันเนี่ยโดยตรงดิฉันเอากลับไปอังกฤษจะใช้นะคะแต่ความรู้อันนี้ ดิฉันให้คุณฟรีๆ ถ้าดิฉันจะขายเนี่ยดิฉันจะหมกเม็ดล่ะ ไม่เอาจะไม่ให้คุณรู้หมดไม่ให้คุณรู้หมดถ้าคุณรู้หมดความรู้คุณเท่าดิฉันเดี๋ยวคุณจะมาแย่งทำมาหากินของดิฉันใช่ไหมไม่ใช่แต่นี่ไม่ใช่ถ้าความรู้อันนี้เนี่ยถ้าดิฉันจะขายคุณคิดว่ามันจะขายได้เหรอ เนี่ยความรู้อย่างนี้จะมาตั้งราคาเนี่ยความรู้อะไรก็ตามไม่ควรที่จะตั้งราคาทั้งสิ้น นะคะที่จริงแล้วเนี่ยนะถ้าโลกนี้นะคะโลกนี้เนี่ยอยู่อย่างนี้เนี่ยเราสามารถเอาเงินเนี่ยนะออกจากสมการของชีวิตได้ทันที ไม่ต้องใช้เงินเราไม่ใช่อิ่มท้องเพราะเงินคุณ คุณต้องเข้าใจนะคะระบบนี้เป็นระบบที่มันเนี่ยสร้างความหลอกลวงโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย นะคะเรื่องเงินเดี๋ยวดิฉันเนี่ยเพิ่งได้ภาพมาจากเนี่ยลูกศิษย์เขาทำให้นะคะ ลูกศิษย์ทำให้มันอยู่ที่ไหนเอ่ยโอ้ยอาจจะยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาเดี๋ยวคุณเอาเอาตรงนี้เนี่ยไปดูก่อนนะคะ เรื่องเงินเนี่ยนะเป็นเรื่องหลอกลวงที่สุดเป็นมายากลนะที่เขาเนี่ยนะกำลังหลอกลวงมนุษยชาติเขาตรงนี้ก็คือกลุ่มคนสามาน ในโลกนี้เนี่ยมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่ ชื่อว่ากลุ่มคนสามาน ถ้าคุณเข้าไปใน Google ก็คือพวก Illuminati พวกไอ้ One World Order อะไรต่ออะไรพวกนี้พวก Rothschild อะไรต่ออะไรพวกนี้อ่ะโอเคมันมันประสานกันหมดอ่ะมันประสานกันหมดที่จริงเรื่องมันใหญ่มากซับซ้อนแต่เราเอาเรื่องเงินก่อน เรื่องเงินที่กลุ่มคนสามานเนี่ยนะสร้างขึ้นมานะคะเอาเป็นว่าเงินจริงๆที่เป็นธนบัตรที่เป็นธนบัตรเนี่ยในโลกนี้นะคะเอาทั้งของทั้งโลกนะ เงินตัวธนบัตรจริงๆเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียก fiat หรือ fiat fiat money ก็คือตัวเงินจริงๆซึ่งมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้เอา fiat money มารวมกันมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินที่เหลือนอกจากนั้นเขาสร้างออกมาจากลม เงินที่สร้างออกมาจากลมก็คือสร้างจากหนี้สิน ก็คือระบบเครดิตเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเนี่ยก็คือสร้างเงินจากลมเอาง่ายๆคุณต้องการซื้อบ้านหลังหนึ่งราคาสามล้านบาทนะคุณก็ไปนายธนาคารนายธนาคารครับนะนะก็ผมเนี่ยอยากจะขอยืมเงินของคุณนะสาม สามล้านบาทนะเอาให้ผมกู้หน่อยอ่ะเอาไปเลยเขาจะยินดีให้คุณกู้ทันทีเลยการกู้อันนี้ไม่ใช่หมายความว่าเข้าไปที่คลังเอาเงินสามล้านสดสด fiat money มาให้คุณไม่ใช่ เขาทำแค่นี้เองอยากได้สามล้านเหรอจึ๊ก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  แค่จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยตรงนี้ไม่กี่คีย์บอร์ดเท่านั้นแหละสามล้านตรงนี้เข้าบัญชีคุณทันที สามล้านเป็นเงินใหม่เอี่ยมที่ถูกเสื้อสร้างขึ้นมาจากหนี้ ของคุณที่มีต่อเขาหนี้ของคุณเนี่ยก็คือสร้างเงินใหม่ของนายธนาคารที่ระบบกฎหมายให้อำนาจแก่นายธนาคารเหล่านี้ที่จะสร้างเงินมาจากลม ได้เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเขามีเงินอยู่ในนั้นเขาสร้างออกมาใหม่เนี่ยได้สร้างจากลมเลยอ่ะทีนี้คุณก็ได้ไปละสามล้านไปซื้อบ้านซื้อทำอะไรต่ออะไรตกแต่งบ้านให้สวยงามมาถึงการคืนหนี้ การคืนหนี้ของคุณนะคะคุณจะต้องเอาเงินต้นบวกดอกเบี้ยเนี่ยไปคืนเขานะเวลาที่คุณเนี่ยไปขอยืมเงินจากนายธนาคารเขาเอาเงินลมมาให้คุณคือเงินปลอมเนี่ยเอามาให้คุณเข้าใจไหมแต่เวลาที่คุณทำเนี่ยคืนหนี้เขาคุณจะต้องเอา fiat money เอาเงินจริงๆไปคืนหนี้เขา ซึ่งหมายความว่าซึ่งหมายความว่าทั้งชีวิตของคุณนะคะต่อจากนี้ไปจะเป็นลูกทาสลูกหนี้ของนายธนาคารซึ่งนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะแต่เวลาที่คุณเนี่ยคืนหนี้ของเขาคุณจะต้องไปทำงานทำงานจ่ายดอกเบี้ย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 สามสิบปีต่อจากนั้นไปนี่คือชีวิตของคุณ นี่คือชีวิตของคุณไม่มีอะไรทำงานจ่ายดอกเบี้ยทำงานจ่ายดอกเบี้ยทำงานจ่ายดอกเบี้ยซึ่งทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยอะไรของเขาเขาสร้างออกมาจากลมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ตรงนี้คือมายากล ในเรื่องของระบบการเงินที่กฎหมายของโลกนี้ของแต่ละประเทศยอมให้นายธนาคารเขาทำคุณเข้าใจแล้วยังว่าทำไมที่ตอนตะวันตะวันตกตอนนี้ทำไมเขาจึงต้องการเอา Wall Street เนี่ย พี่ประท้วงไอ้ Wall Street Wall Street ก็คือพวกนายธนาคารร่ำรวยทั้งนั้นน่ะพวก เจ พี Morgan พวกอะไรต่ออะไรพวกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยรวยๆทั้งนั้นน่ะ Wall Street ตอนนี้ฝรั่งเนี่ยเขารู้กันเยอะนะเขามายากลอันนี้เนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาแล้ว เข้าใจไหมฉะนั้นนี่จึงเป็นระบบที่หลอกลวงมนุษย์เนี่ยมากที่สุดนะคะเนี่ยเพราะเรามาบูชาเงิน เนี่ยมาบูชาเงินเนี่ยเอาเงินเนี่ยนะมาเป็นเป้าหมายพอเอาเงินเป็นเป้าหมายชีวิตเนี่ยเงินเนี่ยกลายเป็น commodity ที่สำคัญที่สุดเนี่ยของมนุษย์ฉะนั้นจึงมีกลุ่มคนสามัญเนี่ยนะที่เขาทำมายากลกับเรื่องเงินจนทำให้เนี่ยมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นลูกทาสของเงินไปหมด แล้วไอ้เวลาที่จ่ายหนี้เนี่ยเราเอาเงินจริงๆเนี่ยมาจ่ายไอ้เงินจริงๆตรงนี้ซึ่งมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ในลักษณะว่ามือใครยาวก็สาวได้สาวเอาไอ้คนยาวก็คือคนที่นะมีโอกาสเนี่ยมากกว่าก็สาวได้มากกว่ามันไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็น้อยลงไปฉะนั้นใครที่มือมือสั้นๆสาวไม่ได้ก็เสร็จก็ต้องอยู่อย่างนี้ก็คือคนพวกกลุ่มคนรากหญ้าทั้งหลายนะพวกชาวนาพวกกรรมกรพวกนี้อะไรต่ออะไรพวกนี้ที่เนี่ยมือเขาสั้นแล้วก็โอกาสไม่มีเพราะโอกาสไม่มีทั้งชีวิตมีแต่หนี้สินทั้งสิ้น ซึ่งหนี้สินตรงนี้มันไม่จำเป็นเลย เพราะเราไม่ได้อิ่มท้องเพราะการกินใบธนบัตรหรือกินเหรียญเราอิ่มท้องเพราะกินข้าวนะคะกินผักกินผลไม้กินเนื้อสัตว์เข้าใจไหมเราอิ่มท้องเพราะทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่อิ่มท้องเพราะเงินเงินเป็นเพียง medium of exchange เอาไปเปลี่ยนแค่นั้นเองแล้วไอ้ที่เอาเงินไปเปลี่ยนเนี่ยพวกนายทุนทั้งหลายพวกกลุ่มคนสามัญก็เอามาสร้างมายากลจนกลายเป็นคนหมู่มากของโลกกลายเป็นลูกทาสไปหมดคุณต้องรู้คุณต้องตีตรงนี้ให้แตกเข้าใจไหมฉะนั้น ถ้าสังคมโลกนะคะยังคงอยู่ในระบบนี้ คุณไม่มีโอกาสเลยที่จะพบความสงบสุขอย่างแท้จริง เพราะข้างในเนี่ยนะรายละเอียดของตรงนี้เนี่ยมีแต่เรื่องของการแข่งขันนะเลียแข้งเลียขาเลื่อยขาเก้าอี้อะไรซึ่งกันและการคอร์รัปชันคุณไม่มีทางเอาออกได้เลยนะคะแล้วจนกระทั่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเกิดการบริการอันใหม่เข้าใจไหมนะคะค่ะนะคะบริการอันใหม่ที่เรียกว่ายังไงก็ได้ขอให้ฉันได้เงินฉะนั้นขายมนุษย์เอามนุษย์เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเป็นเป็นเนี่ยเป็นเนี่ยทั้งผู้ชายด้วยแหละนะเนี่ยขายเรื่องทางเพศอวัยวะเหรอกลายเป็นเนี่ยตอนนี้เรื่องขายอวัยวะนี่ในอินเทอร์เน็ตนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ รู้กันนะใครอยากจะเปลี่ยนไตเปลี่ยนอะไรเนี่ยคุณเป็นโรคอะไรอะที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนอวัยวะข้างในไปเขาก็ไปเอานักโทษคุณจะเอาชิ้นส่วนไหนก็ไปเอานักโทษมาก็ก็หั่นหั่นเฉือนเฉือนแล้วพูดให้คุณอะแล้วคุณก็จ่ายเงินเท่านั้นอะเยอะเลยเขามีให้ตรงนี้รู้กันไม่ใช่เป็นเรื่องปิดปกปิดอะไรทั้งสิ้น คุณเห็นไหมว่าความโหดของมันเนี่ยมีมากแค่ไหนนะคะ ฉะนั้นอาชญากรรมอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยช่องว่างความรวยคุณจะไม่มีทางที่จะเอาออกได้แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจนะคะคำพูดอันนี้ คำพูดอันนี้เนี่ยเราจะต้องมาพูดกันใหม่นะคะทำดีทำดีหมายความว่ามีศีลได้ดีตัวนี้เขาไม่ได้หมายถึงตรงนี้นะคะตรงนี้คือดีนี่คือดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในนี้ดีทั้งนั้นนี่ดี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 ที่สุดเนี่ยนี่ทุกอย่างตรงนี้คือความดีแต่ดีคำนี้ที่เขาบอกว่ามีศีลแล้วก็ได้ดีเนี่ยเขาไม่ได้หมายไม่ได้หมายถึงวิมุตติสุขเขาหมายถึงเงินเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจต่างหากเล่า เข้าใจไหมฉะนั้นเราต้องพูดใหม่นะคะว่าทำดีได้เงินมีที่ไหนทำชั่วแล้วได้เงินมีถมไป นี่คือการพูดที่ถูกต้อง ฉะนั้นคุณอย่าพูดเด็ดขาดให้เด็กๆเข้าใจผิดเพราะตอนยุคนี้เนี่ยคนเข้าใจผิดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันไม่มีแล้วมันไม่มีอีกแล้วมีแต่ประเภทอย่างเงี้ยทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนะคะซึ่งมันไม่ใช่คำว่าดีตรงนี้ก็ไม่ได้หมายถึงเนี่ยดีแบบมีศีลดีแบบตรงนี้นี่อันนี้ดีหมดอันนี้ดีหมดดีตรงนี้เขาหมายถึงเงินเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจฉะนั้นทำดีแล้วได้เงินเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจมีที่ไหนทำชั่วแล้วได้เงินเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจมีถมไปตรงนี้จริงตรงนี้จริงซึ่งเต็มไปด้วยเต็มไปเลยในสังคมของโลกขณะนี้ใช่ไหมนะคะฉะนั้นเวลาที่คุณจะต้องยกคำพูดตรงนี้เนี่ยคุณพูดใหม่ดีกว่าเพื่อที่จะช่วยคนเนี่ยเข้าใจเนี่ยไอ้เนี่ยโครงสร้างชีวิตที่เร็วๆอันนี้นะให้มันถูกต้องฉะนั้น สังคมเช่นนี้ที่มีโครงสร้างชีวิตตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำลายร้างในตัวมันเอง ในที่สุดแล้วทั้งหมดอันนี้เนี่ยมันจะต้องมันจะต้องล้มเพราะว่ามันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่มันผิดนะคะตั้งอยู่บนพื้นฐานเนี่ยที่มันผิดฉะนั้น ความรู้ทางโลกของเราทั้งหมดในขณะนี้นะคะมันล้วนเป็นความรู้ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของมิจฉาทิฏฐิทั้งสิ้นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยในแง่ที่เรียกว่าเนี่ยที่ฝรั่งเขาไม่ยอมรับเขาคิดว่ามีแค่หนึ่งขันธ์หนึ่งขันธ์กับห้าอายตนะในขณะที่พระเจ้าบอกว่าห้าขันธ์กับหกอายตนะ เข้าใจไหมฉะนั้นความรู้ของฝรั่งเนี่ยทั้งโลกที่เราอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนหมดเงินกันเป็นสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยคุณไปเอาความรู้ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของอวิชชามาเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยฉะนั้นในที่นี้นะคะต่อให้คุณเนี่ยเก่งกาจสามารถอะไรอย่างไรเป็นด็อกเตอร์จบเป็นอาจจะเป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์มีอะไรเท่ไปหมดน่ะในชื่อ ไม่ว่ากันนะคะดิฉันฟันธงให้คุณแล้วได้เลยว่าความรู้เหล่านั้นที่จริงแล้วบอกไม่ไกล บอกไม่ไกลเลยไม่มีอะไรที่มันโอเคมันอาจจะมีรายละเอียดที่เอาโอเคช่วยคนให้ให้หายโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่ออะไรได้เข้าใจไหมแต่มัน ไม่สามารถที่จะช่วยคนเนี่ยนะให้พบกับความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้ เพราะความสุขที่แท้จริงของชีวิตไม่ใช่เกิดมาจากความรู้ทางโลกเหล่านี้เลยไม่ใช่ ความสุขที่แท้จริงจะต้องเกิดมาจากการที่สามารถรู้สัจธรรมอันสูงสุดตรงนี้นะคะซึ่งในท่ามกลางความรู้เหล่านี้เนี่ยมีวิธีการมีความรู้หนึ่งที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะความรู้นั้นก็คือสติปัฏฐานสี่วิปัสสนาหรือพาตัวใจกลับบ้านซึ่งเป็นผลพวงจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าของเรานะคะจึงเป็นความรู้เดียวที่จะสามารถพาคุณออกจากคุกมืดของชีวิตเนี่ยความรู้ที่มันมืดๆเหล่านี้เนี่ยมาสู่สิ่งที่เป็นแสงสว่างของชีวิตอย่างแท้จริงคือเรื่องสัจธรรมสูงสุดนิพพานพระเจ้าเต๋าต้นไม้แห่งชีวิตนะนะคะภาษาบริสุทธิ์พวกนี้เป็นเรื่องเดียวกันหมด นะคะฉะนั้นคำเหล่านี้ถึงแม้คุณไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่คำเหล่านี้นะคะล้วนเกี่ยวเนื่องกับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายของคุณทั้งสิ้นนะคะเนี่ยที่ดิฉันเนี่ยให้ทางลัดกับคุณในช่วงกลางวันที่คุณรำไทเก๊กนะคะดิฉันบอกว่าลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกเหล่านี้เป็นของจริงที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆในขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้มันจึงเป็นสัจธรรม เนี่ยแทนคำว่าความจริงตรงนี้เป็นสัจธรรมไม่ใช่เพ้อเจ้อไม่ใช่คิดเอาเองเข้าใจไหมมันจึงเป็นสัจธรรมแทนคำว่าสัจธรรมด้วยคำว่านิพพานพระเจ้าเต๋าต้นไม้แห่งชีวิตก็คือในขณะที่คุณทำเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณกำลังเอาสัจธรรมเป็นที่พึ่งแล้วคุณกำลังเอานิพพานพระเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วคุณจะต้องเข้าใจ และนี่เป็นความรู้เดียวที่สามารถช่วยให้คุณพบความสงบสุขที่แท้จริงได้แต่ความรู้เหล่านี้ไม่ใช่มันไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้นะคะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าปัญญาชนนะบางคนคุณคนก็เป็นหมอใช่ไหมเป็นเป็นหมอคือเคสนั้นที่ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันออกมาเป็นยังไงหมอคนนั้นที่กำลังติดคุกเนี่ยเขาฆ่าอะไรต่ออะไรจริงอะไรหรือเปล่าดิฉันไม่ได้ติดตามนะคะแต่ที่อังกฤษเนี่ยมีนะคะมีหมอคนหนึ่งนะคะฆ่าฆ่าเอ่อคนไข้ของเขาเขาบอกว่าอย่างต่ำๆต้องอย่างต่ำเลยนะสองร้อยห้าสิบคน ถ้ามากกว่านั้นน่ะอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนในช่วง สามสิบ ปี สามสิบ กว่าปีการทำงานของเขาซึ่งเป็นแพทย์ เอ่อเขาเรียกว่าเป็น จี พี อ่ะ จี พี ทางนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมออะไรหมอประจำบ้านน่ะใช่ไหมนะคะเพื่อที่จะมาแย่งไอ้มรดกเขาเนี่ยเห็นไหมปัญญาชนแล้วปัญญาชนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยนะคะอาวุธเนี่ยอาวุธทำสงครามเหล่านี้คุณคิดว่ามาจากไหนถ้าไม่ใช่มาจากนักวิทยาศาสตร์มาจากปัญญาชนที่มีความรู้มากมายเหล่านี้เข้าใจนะนะคะฉะนั้นความรู้เหล่านี้เนี่ยแม้มีมากเท่าไหร่นะคะคุณก็เอาตัวรอดไม่ได้ เอาตัวรอดไม่ได้ในลักษณะของไม่สามารถที่จะช่วยให้เนี่ยอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยนะคะมันไปรอดได้ฉะนั้น กลับมาสู่เรื่องนี้นะคะดิฉันจึงบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลย นะ เป็นเรื่องที่ ที่น่าเป็นห่วงมากอะโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้นะคะที่ดิฉันบอกว่าได้โอลิมปิกสามเหรียญแล้วนะคะเนี่ยพวกนี้โอลิมปิกสามเหรียญแล้วก็นอนไม่หลับไปสามเดือนเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้ นะคะ ฉะนั้น โครงสร้างชีวิตตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องหายนะธรรมไม่ใช่อารยธรรมอารยธรรมที่แท้จริงคืออันนี้ ตรงนี้เป็นเรื่องหายนะธรรมแล้วถ้าสมมุติว่าผู้นำทางการเมืองของเราเนี่ยยังคงติดอยู่ในเรื่องนี้นะอย่างโงหัวไม่ขึ้นเนี่ยพวกเราอะซึ่งเป็นหางเครื่องอะไม่มีทางเลยไม่มีโอกาสเลยไม่มีโอกาสฉะนั้นปัญหาของคุณน่ะในชีวิตประจำวันมันต้องอีกเยอะแหละ มันต้องอีกเยอะเพราะเรากำลังอยู่ในเนี่ยโครงสร้างของชีวิตที่มันเบี้ยวมาตั้งแต่ต้นพอเบี้ยวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้มันถูกต้องได้ทุกอย่างมันผิดหมดเลยผิดหมดเข้าใจไหมนะคะแต่ส่วนที่น่า ตกใจมากที่สุดก็คือเรื่องเด็ก เรื่องเด็กนะคะ เรื่องลูกน้อยของเราที่เรารักมากเลยคือเราก็ไม่มีทางเลือกเพราะว่าพวกเราเนี่ยล้วนเป็นฟันเฟืองซี่เล็กๆเนี่ยให้กับเครื่องจักร กลไกอันใหญ่อันนี้เท่านั้นฉะนั้นถ้าเราไม่ผลักดันลูกของเราให้เข้าสู่ระบบที่จะให้เขาแข่งขันได้ใช่ไหมลูกของเราก็หาเงินไม่ได้หาเงินไม่ได้เขาก็มีการสุขเนี่ยไม่ได้มันก็มันก็ตันฉะนั้น นี่จึงเป็นสาเหตุที่คุณจะต้องผลักแต่ในขณะเดียวกันนะคะ คุณจะต้องหาทางที่จะให้ความรู้อันนี้แก่ลูกของคุณให้ได้ เข้าใจไหม คุณต้องหาทาง คุณมาดูเนี่ยนะกฎทางฟิสิกส์ง่ายๆเลยนะคะเนี่ยกฎทางฟิสิกส์ง่ายๆเลยถ้าท่อนนี้เนี่ยมีความหนักในส่วนหัวแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้ามันหนักส่วนหัวมันต้องล้ม ใช่ไหมกฎทางฟิสิกส์บอกว่ามันต้องล้มก้อนชีวิตนี้ก็คือก้อนอย่างเงี้ยก้อนชีวิตเนี่ย ถ้ามีเจอรี่ที่หัวกับที่หน้าอกหน้าใจมากตรงนี้มันกิน volume มันทำให้หนัก เนี่ยหนักหัวหนักใจเนี่ยเห็นไหมหนักหัวหนักใจตรงนี้ฉะนั้นพอหนักตรงนี้ทำให้ก้อนชีวิตนี้ล้ม ล้ม ล้มในลักษณะของความเครียดวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านสติแตกใช่ไหมฆ่าตัวตายเนี่ยล้มกันระเนระนาดยากล่อมประสาทจึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าฉะนั้น ถ้าคุณต้องการให้ลูกคุณนะคะไม่ล้มทางอารมณ์คุณต้องหาวิธีการมีวิธีการที่จะเอาน้ำหนักข้างบนหัวในหัวกับในใจออกไปจากชีวิตของเขา แล้วก็มีทางเดียวเท่านั้นคือต้องให้เขาพาตัวใจกลับบ้านฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องให้ลูกคุณรู้จักคำว่าเจอรี่ ถ้าลูกเนี่ยเกิดอะไรข้างในนะไม่สบายใจอะไรเนี่ยคุณพูดไปเลยบอกว่าโอ๊ยตอนนี้หนูมีเจอรี่ใช่ไหมหนูมีเจอรี่ใช่ไหมเจอรี่ตอนนี้มันกำลังรังแกหนูใช่ไหม หนังสือเรื่องปฏิบัติการไล่หนูออกจากบ้านนะคะนั่นคือภาควิปัสสนาของเด็ก คุณน่ะจะต้องอ่านกับลูกอ่านด้วยกันแล้วทำทุกอย่างที่คุณทำได้ให้ลูกของคุณรู้จักใช้คำว่าเจอรี่ให้ได้ ให้เขารู้จักใช้คำว่าเจอรี่พอเขาเข้าใจคำว่าเจอรี่แล้วโอ้เจอรี่กำลังรังแกหนูหนูดำน่ะกำลังรังแกหนูฉะนั้นหนูจะต้องไล่เจอรี่ออกจากบ้าน ไล่เจอรี่ออกจากบ้านทำยังไงคุณเอาพวกนี้ให้เขาเข้าใจไหมคุณจะต้องสอนเขาอะคุณจะต้องหาวิธีการอย่างเช่นการนวดอะไรแต่อะไรก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำเข้าใจไหมคุณจะต้องพยายามให้ให้อันนี้กับเขาเพราะถ้าคุณเอา เอาเอาของหนักนะคะออกจากหัวออกจากใจของเราแล้วคือคือเอาเจอรี่ออกไปเนี่ยชีวิตของลูกคุณจะเริ่มมีรากแก้วเพราะพอมันเบาที่ข้างในอ่ะเบาที่หัวเบาที่ใจแล้วตรงนี้จะมีรากแก้วพอมีรากแก้วมันจะยึดชีวิตพอเข้าวัยทีนเนี่ยวัยรุ่นที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกจากฮอร์โมนที่มันรุนแรงไปเจออะไรมันจะไม่ล้มง่ายๆเพราะมันมีรากแก้วของชีวิตเพราะข้างบนไม่หนัก ถ้าข้างบนข้างล่างเนี่ยตรงนั้นตรงนี้มันไม่หนักเพราะมีวิธีการเอาเจอรี่ออกไปได้แล้วอะใช่ไหมมันก็จะสามารถที่จะเนี่ยชีวิตก็จะอย่างรากลึกมีรากแก้วเขาจะไม่ล้มทางอารมณ์ง่ายๆฉะนั้นเรื่องนี้ที่จริงแล้วเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาเข้าสู่ระบบการศึกษาของไทยของโลก ของไทยของโลกฉะนั้นถ้าคุณมีวิธีการนะคะที่จะให้สื่อเนี่ยนะคะมามาสนใจเนี่ยงานของดิฉันได้เนี่ยคุณคุณพยายามหน่อยช่วยนะคะช่วยเหลือดิฉันที่จะทำยังไงที่จะให้ความรู้นี้ออกสื่อได้ที่เราจะสามารถกระตุ้น ให้นักการเมืองของเราเนี่ยเห็นความสำคัญของวิธีการอันนี้เพื่อลูกของคุณ จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ เพราะไม่อย่างนั้นนะเราหมดโอกาสเลย แล้วมันเจ็บปวดมาก ดิฉันต้องบอกว่าเจ็บปวดมากที่มานั่งดูเด็กๆพวกนี้ที่ถูกเข็นไปลูกไปไปตรงนั้นเรียนตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ เราก็ไม่เคยสอนให้เขาเลยว่าถ้าลูกกลุ้มใจนะเครียดเนี่ยลูกจะหายกลุ้มใจได้อย่างไร จะเอาความตัวกลุ้มออกได้ยังไงเนี่ยเราไม่เคยสอนเลย เรามีแต่อัดอัดอัดให้เขาเนี่ยอัดไอ้พวกนี้เนี่ยให้เขาแล้วเด็กมันจะรับได้สักแค่ไหนคุณเอ้ยเนี่ยตรงนี้ดิฉันบอกว่าไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดี เข้าใจไหมมันเจ็บปวดมากมันเศร้ามากเศร้ามากดิฉันดูจากลูกของตัวเองอ่ะจากที่เล็กๆดิฉันก็มีปัญญาแล้วตอนที่ลูกเล็กๆดิฉันรู้รู้ว่าเรากำลังเตรียมตัวเขาแล้วก็พยายามแต่มันก็เรียกว่าไปเกิดเนี่ยต่างวัฒนธรรมใช่ไหมพอเขาไม่เข้าใจที่จริงลูกตอนนี้สองคนอยู่เมืองไทยแต่มาฟังอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเขาก็มาไม่ได้เข้าใจไหมก็ไม่รู้นั่นทำไมเนี่ยมันก็เลยทำนั่นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกคนโตก็สามสิบเอ็ดละสามสิบปีนี้ไม่ใช่อะไรเนี่ยแล้วก็มานั่งดูเขามานั่งบ่นมานั่งบ่นถึงความเครียดความอะไรต่ออะไรกับงานที่เขาทำแล้วพวกเราจะเหมือนกันอย่างนี้ทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณต้องพยายามต่อสู้แล้วก็ทำให้ได้ก็คือทำอย่างไรที่จะให้ความรู้อันนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับ เป็นที่ยอมรับเนี่ยของอาจารย์ดิฉันทำได้แค่จุดหนึ่งเพราะดิฉันเห็นไหมก็อยู่ในฟอร์มนี้ไม่มี backup พอไม่มี backup เนี่ยงานมันยากขึ้นมันก็ทำได้แค่นี้ตกปลาทีละตัวแต่ดิฉันไม่ถอยดิฉันไม่ถอยอย่างน้อยปลาแต่ละตัวที่ดิฉันตกในวันนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณฟังแล้วคุณเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นความรู้ที่จะอยู่กับคุณไปจนวันตาย อยู่กับคุณจนวันตายเลยคุณจะเลือกทางเลือกของคุณเองเนี่ยเนี่ยคุณจะไปทางไหนเนี่ย มันไม่ยาก คุณไม่ต้องเป็น genius ที่จะมาเลือกว่าคุณจะเดินทางไหนไม่ต้องเลยเลือกเองได้